เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยสิ พวกนายเล่นกินกินแล้วก็ทิ้งไว้แบบเนี้ย
โอ้โหไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยเองครับ คุณแป้งรู้ไหมครับวิธีล้างจานให้สะอาดเนี่ยเขาทำกันยังไง
ทำไงอ่ะ
เขาต้องล้างไปให้ถึงหัวใจไงครับอืม อ้าว อืม
ตั้งแต่นายรู้จักฉันนะพูดแต่แบบเนี้ยไม่ต้นรักก็หัวใจอะไรอยู่แค่เนี้ยฮะทำไมอะฮะ
โธ่คุณแป้งครับผมเนี่ยไม่ได้ใช้ปากพูดเลยนะครับใช้แต่หัวใจพูดล้วนๆอืม คุณแป้งไม่ชอบเหรอครับ
ใครบอกอะ
อุ้ย
ใครบอกว่าชอบ
อ๋อ ความจริงแล้วเนี่ยผมก็พูดจาให้มันกวนๆมันๆให้มันหายคันหัวใจเล่นเท่านั้นนะครับ
คันมากมาเดี๋ยวนี่ช่วยเกาให้
เฮ้ย แหมคุณแป้งไอ้มีดเนี่ยนะครับมันก็บาดได้แค่ผิวหนัง แต่ถ้าเราได้สบตาสักครั้งเนี่ยมันจะบาดไปถึงหัวใจเลยนะครับ
นี่นายเจนตั้งแต่ฉันรู้จักกับนายมาเนี่ยนายเคยนำมาว่านายพูดจาเอะอย่างเงี้ยกี่ครั้งแล้วฮะ
ตา อืม วันนี้อากาศดีเหมาะกับการมีความรักนะครับอืม
นี่
ว้าย <laughs> อืม เดี๋ยวมือผมก็หักหรอก นี่ผมไม่ใช่เรือนะครับไม่ต้องใช้พายก็ได้
ก็ดีนะที่นี่มันเป็นพายไม่ใช่มีดนี่จะสับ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 
เอ้ย จะสับผมเนี่ยคงยากหน่อยนะครับเพราะผมเนี่ยมันไอ้หนุ่มหนังเหนียว ต้องอาศัยความรักอย่างเดียวครับถึงจะสับได้ เออว่าแต่ไปเที่ยวมาเนี่ยมีอะไรมาฝากผมหรือเปล่าครับ
มี
อุ๊ยอะไรนะครับ
นี่
อุ๊ย อืมเค้กเบาๆนะครับผมทนแรงสั่นสะเทือนไม่ไหวเดี๋ยวหัวใจมันจะสลายซะก่อนแน่ เฮ้ยชุบอุ้ย เค้กกี่เหรอเนี่ย มองหาอะไรเหรอครับ
ไม่ได้หานายก็แล้วกัน
ไม่เห็นหน้าเห็นภาพเขายังดีเหรอครับเนี่ยอืม โอ้ย ใช่รักหรือเปล่าที่เข้าตา อ๋อ
เออ